สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวผมด้วยนะครับก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Two of Wands นะครับหรือสองไม้เท้าไพ่ใบนี้เป็นเหมือนกับภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะครับหรือคนคนหนึ่งที่เหมือนกับยืนเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งกลับคืนมามองไปทางอากาศมองไปบนท้องฟ้าคิดถึงใครสักคนเพราะฉะนั้นความรู้สึกของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยคุณคงเหมือนกับคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณยังรักอยู่เพราะจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่ยังจับไม้เท้าอันนึงเอาไว้อะแต่เหมือนกับไม้เท้าอันนึงก็รออยู่เขามองถึงอนาคตในความรักที่ดีขึ้นมองถึงการไปข้างหน้าต่อมองถึงความรักครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าสองไม้เท้ามันยังมีความคิดถึงความรู้สึกที่ยังรักยังมั่นคงยังจะหาใครสักคนที่มันจริงจังจริงใจหรือความรักที่มันดีๆเนี่ยกลับคืนมาอยู่เราเฝ้ารอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะเจอความรักที่เราเลือกแล้วเขากลับมาหาเราจริงๆเราเฝ้ารอว่าเราคิดถึงใครสักคนหนึ่งแล้วเขาจะกลับมาตามที่เราคิดตามที่เรารอนั่นเองค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Ten of Swords หรือไพ่สิบดาบ นะครับมันเป็นความรู้สึกของคนหนึ่งที่เหมือนกับผู้หญิงที่ถูกดาบปักตามร่างกายเห็นไหมครับแล้วเขาเหมือนกับมองท้องฟ้าแล้วมันหม่นหมองอะ แล้วเหมือนกับเขาเจ็บเขาเสียใจเขาหมดแรงเหมือนเจ็บเหมือนตายทั้งเป็นอะไรเงี้ยแล้วไพ่สิบดาบใบนี้ของใครหลายคนอาจจะอกหักเสียใจหรือกำลังร้องไห้ทั้งที่เราอยู่ข้างๆเขาทั้งที่เราคิดถึงใครสักคนหนึ่งทั้งที่เรารอใครสักคนหนึ่งอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้คือความรักที่เคยหม่นหมองเคยเจ็บเคยเสียใจเคยร้องไห้แต่ตอนนี้ไพ่สองไม้เท้าเข้ามาแล้วหมายความว่าไงหมายความว่ามีทางสองทางให้คุณได้เลือก ทางหนึ่งคือไปต่อกับทางหนึ่งที่เลือกที่จะรอเขาต่อไปแต่สองไม้เท้าในที่นี้คือความรู้สึกที่เหมือนกับมีคนคนนึงเนี่ยที่เขาเดินจากคุณไปแล้วเขาเหมือนกับรอให้คุณเนี่ยกลับคืนมานะครับรอให้คุณกลับคืนมาหมายความว่าสองไม้เท้าคือเหมือนกับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราเลือกเนี่ยที่เขาจากเราไปเนี่ยเราเฝ้ารอว่าเขาเคยบอกว่ารักเราเขาเคยบอกว่าเขาจะกลับมาหาเราเขาเคยบอกว่าเขาจะกลับมาคุยกับเราหรือกลับมาติดต่อแต่ไพ่ใบนี้ว่ามันนานแล้วนะที่เหมือนกับเราไม่ได้คุยกันมันนานแค่ไหนแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันมันนานแค่ไหนแล้วนะที่เราหายกันไปแล้วเขาบอกเขาจะกลับมาแต่สุดท้ายไพ่ขึ้นมาสิบดาบ แต่สุดท้ายกลับไม่กลับมาหากันแต่สุดท้ายกลับไม่ยอมกลับมาแต่สุดท้ายไม่กลับมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่ามันเหมือนกับเราเขาเนี่ยทำให้เราเจ็บทำให้เราเสียใจแล้วมาร้องไห้เจ็บจนนับเจ็บจนชินไปเองเจ็บจนเหมือนกับมันเจ็บน้อยที่สุดไปอะที่เหมือนกับรอเขาอะจนเหมือนกับไม่รู้สึกอะไรแล้วรอเขาจนเหมือนกับรู้สึกว่ามันเจ็บจนมันหายเจ็บแล้วอะรอจนมันหายร้องไห้หายเสียใจแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Two of Pentacles นะครับไพ่สองเหรียญนะครับเป็นไพ่ของคนคนนึงที่ยิงกระต่ายขาเดียวและมีทางสองทางให้เลือกอย่างที่ผมบอกไป ชาวราศีพฤษภหลายท่านในเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปตั้งแต่พฤษภาคมเนี่ยที่คุณผ่านมาวันเดือนปีเกิดคุณเนี่ยตอนนี้อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกแล้วแต่คุณก็ยังไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยควรจะกลับไปหาคนรักของคุณไหมควรจะเฝ้ารอคนเก่าต่อไปหรือเปล่าหรือควรจะเหมือนกับเลือกคนที่มั่นคงที่สุดแต่เห็นไหมผมว่าเหรียญสองเหรียญเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกมันอาจจะเหมือนกันก็จริงแต่ขาของสองข้างเนี่ยมันเหมือนกับเรารู้สึกเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภท่านอาจจะมีคนรักเข้ามาใหม่คุณอาจจะได้พบเจอความรักที่ดีเข้ามาหรือการที่เหมือนกับกลับไปปรับความเข้าใจกับคนรักเก่ากลับคืนมาคนรักเก่าคุณอาจจะกลับมาคุยกลับมาติดต่อเพราะการเฝ้ารอเพราะการที่คุณเจ็บปวดเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นหมดทั้งหมดของไพ่สามใบนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านผมขอตอบเลยว่าคุณอาจจะผ่านพ้นความเจ็บปวดไปแล้วผ่านพ้นความเจ็บปวดความเสียใจการร้องไห้ นะครับถ้าหากเราไม่เคยเจ็บถ้าหากเราไม่เคยเสียใจเนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับเป็นไพ่ Eight of Wands หรือไพ่แปดไม้เท้าวันนี้คุณอาจจะไม่มีทางที่ดีขึ้น วันนี้เราคงไม่ดีแบบนี้เพราะฉะนั้นแปดไม้เท้าไม่นี้ว่าเราอาจจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดแล้วอย่างแรกเลยถ้าเกิดเราไม่เคยเจ็บปวดไม่เคยเสียใจเนี่ยวันนี้เราคงไม่หลุดพ้นจากความเจ็บปวดวันนี้เราคงไม่มองไปข้างหน้าต่อวันนี้เราคงไม่มีชีวิตที่ดีก้าวหน้าหรือว่าหลุดพ้นจากความเจ็บปวดสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะมีไพ่ขึ้นมาสิบดาบ ร้องไห้เสียใจมากกับคนเนี่ยเพราะรักมากก็ยิ่งเจ็บมากแล้วเฝ้ารอเขานานแสนนานนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดใครรอสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาไม่กลับมาภายในหนึ่งปีไม่มีการพูดคุยกันติดต่อกันภายในสองเดือนเนี่ยหายเงียบไปเลยหนึ่งสองเดือนเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรจะรอแล้วเพราะไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนกับสุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่กลับมาหากันมันก็เหมือนคนที่เจ็บไปเรื่อยๆเจ็บไปเรื่อยๆร้องไห้ไปเรื่อยเหมือนกับไพ่สิบดาบจนเหมือนกับเจ็บน้อยที่สุดจนเหมือนกับไม่หลงเหลือความเจ็บปวดอีกนะครับเพราะฉะนั้นไพ่เลยเหมือนกับไพ่แปดไม้เท้าถ้าหากเราไม่เคยเจ็บวันนี้เราคงไม่ไปต่อวันนี้เราคงมองไม่เห็นสิ่งดีๆในตัวเราวันนี้เราคงไม่หลุดพ้นจากปัญหาวันนี้เราคงไม่หลุดพ้นจากความทรมานหรอกเพราะฉะนั้นแปดไม้เท้าทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภว่าคุณหลุดพ้นแล้วคุณหลุดพ้นจากความเจ็บปวดอย่างน้อยนะและไพ่ขึ้นมาว่าอะไรคิงถือเหรียญ นะครับชาวราศีพฤษภหลายท่านคุณอาจจะพบเจอความรักที่ดีเข้ามาแล้วผู้ชายที่ถือเหรียญนี้ไว้ในมือหมายความว่าคนที่เขามาเลือกคุณ มากกว่าที่คุณเป็นคนตัดสินใจเลือกเขา นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายถ้าเกิดคุณเลือกอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้หรือสุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่กลับมาหาคุณเนี่ยไพ่คิงถือเหรียญบ่งบอกว่าถ้าเกิดคนรักของคุณเขาไม่กลับมาคุณก็มีโอกาสที่จะเจอคนรักที่เขามาเลือกคุณและคุณเป็นฝ่ายที่จะเหมือนกับ เป็นเจอผู้ชายที่เหมือนกับเข้ามาดูแลเข้ามาใส่ใจผู้ชายที่อบอุ่น ความรักที่มั่นคงความรักที่มันดีๆความรักที่เราทำให้เราเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้ทั้งสองขาไม่ใช่ยืนกระต่ายขาเดียว จะล้มแหละจะไม่ล้มแหละจะเจ็บปวดจะเสียใจวันไหนจะทิ้งฉันไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นไพ่สิบดาบกับสองเหรียญใบนี้บอกว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ไม่ชัดเจนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวเจ็บพรุ่งนี้เจ็บวันนี้ไม่เจ็บพรุ่งนี้เจ็บนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้หรือความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเดือนนี้เราดีกันเดือนนี้เรารักกันแต่เดือนต่อไปอาจจะทิ้งกันไปเมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าคิงถือเหรียญคุณควรอยู่ความรักที่เหมือนกับผู้ชายที่มั่นคงจริงจังจริงใจกับคุณและผู้ชายที่เห็นคุณค่าในความรัก ของคุณไม่ใช่เป็นให้คุณแต่เป็นฝ่ายเลือกว่าจะเอายังไงเพราะสุดท้ายคุณก็เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไพ่คิงถือเหรียญบอกชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าถ้าเกิดคนรักของคุณถ้าเกิดเลิกกันไปภายในสองเดือนไม่เกินนะยังกลับมาเข้าใจกันยังกลับมาคุยกันอยู่เพราะไพ่คิงถือเหรียญกับไพ่แปดไม้เท้า และไพ่สองเหรียญมันยังเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภท่านว่าคนรักที่คุณเฝ้ารอคนรักที่คุณรอคอยคิดถึงเขาเนี่ยหรือจากไปเนี่ยถ้าเขากลับมาพูดคุยกับคุณภายในสองเดือนมีโอกาสที่กลับมาเข้าใจกันกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาไปกันต่อกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดสิ่งที่เขาทำร้ายเราเพราะอะไรเพราะไพ่คิงถือเหรียญเพราะเขารู้ตัวแล้วว่าเขารักใครเพราะเขารู้ตัวแล้วว่าใครคือคนที่เหมือนกับเป็นหนึ่งเหรียญใครคือคนที่มีคุณค่ารักเขาใครที่มั่นคงใครที่จริงใจกับเขามากที่สุดและไพ่ใบต่อมาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาแค่คนคนเดียวที่ดีกับเขานะแต่ไพ่ The Justice คือความรักที่มันถูกต้องความรักที่เหมือนกับลองหลับตาและใช้ใจพิสูจน์อะถ้าเขาหลับตาเขาจะรู้เลยว่ามีเราเนี่ยรักเขามากที่สุดถ้าเขาหลับตาแล้วเขานึกถึงเรื่องราวของกันและกันเนี่ยไพ่ The Justice ใบนี้ได้บ่งบอกความรักของชาวราศีพฤษภกับคนที่คุณรักว่าคุณยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังผูกพันกันอยู่ความรักที่ยังมีต่อกันอยู่แม้ว่าจะต้องร้องไห้เหมือนกับตาช่างอีกข้างหนึ่งแม้ก็ต้องเจ็บปวดด้วยดาบอันเนี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญที่สุดคือความรักมันมากกว่าความเจ็บปวดความรักมันมากกว่าการถูกทำร้ายการเสียใจเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีพฤษภหลายท่านทำเหมือนกับคนคนนี้ลองหลับตานะครับแล้วก็ลองถามตัวเองดูว่าหรือลองนึกดูได้ว่านะครับผมว่าเราเนี่ยรักเขามากกว่าหรือเปล่ามีความสุขรักกันมากกว่าหรือเปล่าหรือเราเจ็บปวดเสียใจร้องไห้มากกว่ามีความสุขมากกว่ามีความรักมากกว่ามีความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันแต่แน่นอนชาวราศีพฤษภคุณอย่าเพิ่งมองว่าคุณทำอะไรให้เขาเพราะไพ่ The Justice ใบนี้กับคิงถือเหรียญเขารู้อยู่แล้วว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขารู้ว่าคุณดีกับเขาผูกพันกับเขาคุณทนเจ็บปวดทนเสียใจกับเขามากแค่ไหนแม้กระทั่งไพ่สิบดาบอะแม้กระทั่งหัวใจของคุณไม่เหลือที่ว่างให้สักกี่แผลแล้วอะแม้กระทั่งคุณเจ็บแล้วคุณร้องไห้แล้วคุณอกหักแล้วอะคุณเจ็บจนเจียนตายทั้งเป็นแล้วเนี่ยคุณยังให้อภัยคนที่คุณรักคุณยังรักเขาอยู่เลยคุณยังรอเขาอยู่เลยแต่ไพ่ใบนี้บอกว่ารอแค่สองเดือนพอแล้วไม่ต้องถึงขั้นปีสองปีหรอก รอแค่สองเดือนพอแล้วถ้าสองเดือนเขาไม่ติดต่อไม่พูดคุยกับคุณไม่มีการกลับมาวนเวียนกับคุณแม้แต่นิดเดียวเนี่ย ไพ่ใบนี้ว่ามันถึงเวลาที่เป็นไพ่แปดไม้เท้าเราอาจจะ move on ไปหาจะเป็นไพ่ The Justice move on ไปหาความรักที่ดีกว่า move on ไปหาความรักที่ไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องเสียใจที่ดีกว่าแล้วคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักที่เป็นไพ่คิงถือเหรียญเข้ามาด้วย ผู้ชายคนหนึ่งที่มีความมั่นคงผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่มีหน้าที่การงานมีความรักสายเปย์พบเจอคนอุปถัมภ์พบเจอคนที่เป็นคิงถือเหรียญอย่างน้อยแน่นอนแหละเขามีเงินมีทองมีความรู้สึกดีๆมั่นคงจริงใจอาจจะเป็นความมั่นคงจริงใจเรื่องความรักก็ได้ไม่ใช่เรื่องเงินนะครับที่มันดีกว่าอย่างน้อยมันก็เป็นไพ่ขึ้นมาว่าสองเหรียญนะเราไม่ต้องมานั่งเลือกให้เขาเป็นฝ่ายที่เข้าหาเราเป็นฝ่ายที่จริงจังกับเราแล้วเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่ลองเปิดใจลองคุยนะครับลองมองไปข้างหน้ากับความรักที่มันเจ็บปวดเพราะทั้งหมดทั้งมวลของไพ่หกใบนี้ขอแนะนำชาวราศีพฤษภว่าถ้าหากคุณไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจไม่เคยร้องไห้เนี่ยวันนี้คุณอาจจะไม่มีความรักที่ดีๆก็ได้นะวันนี้คุณอาจจะไม่กลับมาเข้าใจกันก็ได้นะ ถ้าเขาไม่เคยทิ้งคุณไปถ้าเขาไม่เคยจากคุณไปถ้าคุณไม่เคยห่างกันไม่เคยเลิกกันไปเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าคุณมีค่ากับเขาแค่ไหน เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคนรักที่เขาทิ้งคุณไปอะว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเพราะฉะนั้นขอบคุณระยะทางขอบคุณความห่างไกลขอบคุณที่เธอจากฉันไปทำให้รู้เนี่ยว่าเรารักกันมากแค่ไหนนั่นเองหรือทำให้รู้ว่าถ้าเกิดเราไม่รักกันมันก็ทำให้คุณเนี่ยเติบโตขึ้นไปต่อหลุดพ้นจากความเจ็บปวดสักทีก็มองไปในแง่ดีนะกันเปลี่ยนจากความเจ็บปวดเป็นความสัมพันธ์ที่มองไปในแง่ดีนะครับไพ่ใบต่อมาเป็นการทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนแล้วก็การแนะนำนะครับไพ่ขึ้นมา Eight of Swords หรือไพ่หนึ่งดาบภายในหนึ่งปีเนี่ยถ้าเกิดไม่คุณสองคนไม่ได้กลับมารักกันไพ่หนึ่งดาบบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยไพ่หนึ่งดาบบอกว่าให้ตัดใจได้แล้วให้เริ่มต้นใหม่แต่ไพ่หนึ่งดาบที่นี่คือความสัมพันธ์ที่เกิดใครยังเลิกกันไม่เกินหนึ่งปีนะครับแล้วเขามีการกลับมาวนเวียนเนี่ยไพ่หนึ่งดาบบอกว่าอย่าพยายามใช้อารมณ์อย่าพยายามต่อสู้อย่าพยายามฟาดฟันกันด้วยดาบอันนี้ ดาบอันนี้ไม่มีแต่ความเจ็บปวดใครถือดาบก็เจ็บทั้งนั้นแหละ นะครับคุณไม่ทำร้ายเขาเขาก็ทำร้ายคุณเพราะฉะนั้นหนึ่งดาบที่นี่คือเหมือนกับพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาระหว่างกันและกันใครที่ยังรักกับคนที่คุณรักและเฝ้ารอการแก้ไขการแก้โอกาสอยู่เนี่ยลองเข้าไปคุยกับเขาถ้าเกิดเพิ่งเลิกกันไปไม่เกินสองเดือนนะแนะนำลองเข้าไปคุยลองเข้าไปปรับแล้วไพ่หนึ่งดาบบอกว่าเหมือนกับถ้าเกิดหนึ่งดาบหมายความว่าพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการพูดถึงปัญหาพยายามคุยกันเหมือนกับไพ่สองเหรียญกับแปดไม้เท้าคุยกันเพื่อหาทางออกคุยกันเพื่อไปข้างหน้าคุยกันเพื่อเหมือนกับ move on ไปข้างหน้ามองมองที่มันบวกขึ้นการแก้ไขการเหมือนกับมันรู้สึกสบายใจอะไรเงี้ยนะครับและไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Hierophant เข้ามาสำหรับความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านผมขอทำนายว่า Hierophant คุณมีโอกาสเจอความรักที่เป็นรักแท้ คุณมีโอกาสเจอความรักที่เป็น The Justice กับ Hierophant คนรักที่เป็นคู่ของคุณจริงๆเนี่ยไพ่ขึ้นมานะครับ Hierophant กับ The Justice เขาจะรู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขาจะรู้ว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหนเขาจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำกับคนที่เขารักกับคนที่รักกัน ถ้าคนรักของคุณเขาทิ้งคุณไปทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจร้องไห้แล้วเขาไม่เคยกลับมาเยียวยากลับมาสนใจ ไพ่ใบนี้ว่า Hierophant กับ The Justice อะถ้ารักแท้ครั้งนี้เขาคือรักแท้ของคุณยังไงเขาก็กลับมา แต่ไพ่ใบนี้ว่า Hierophant กับ The Justice ถ้าคนนี้ไม่ใช่คุณมีโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภท่านถ้าเกิดคุณโสดอยู่เพิ่งเจอปัญหามาหรือเลิกกับใครแล้วตัดสินใจจะ move on สองเดือนขึ้นไปนะแล้ว move on เนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าแปดไม้เท้า The Justice มันคือหมายความว่าอะไรหลังจากแปดเดือนหลังจาก move on ไปข้างหน้าหรือการเริ่มต้นเปิดใจเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง ปีหรือว่าแปดเดือนเท่านั้นเองนะครับคุณก็จะพบเจอคู่รักคนรักที่อบอุ่นคนรักที่มั่นคง คนรักที่เหมือนกับคิงถือเหรียญจริงจังพร้อมจะแต่งงานคู่ครองหรือเหมือนกับใครก็ตามที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ยคนรักของคุณก็จะกลับมานะกันกลับมาเป็นครอบครัวกลับมาดีกันกลับมาเข้าใจกันถ้าเกิดกรณีที่แต่งงานหรือมีครอบครัวกันแล้วนะครับเพราะ Hierophant คือการแต่งงานนะครับการทำอยู่ในศีลธรรมจริยธรรมนะครับและไพ่ขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้แต่งงานยังโสดอยู่ก็ขอดีใจด้วยนะครับที่คุณตัดสินใจ move on แล้วเจอผู้ชายที่เขาจริงจังมั่นคงกับความรักมีเกณฑ์สละโสดมีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่มีเกณฑ์เจอความรักที่เหมือนกับรักแท้พอไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ตำแหน่งที่เก้าขึ้นมาว่า The Lover เข้ามา The Lover ในที่นี้คือไพ่ของคู่รักนะครับค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของการรักที่พบรักที่โรแมนติกพบรักจากการติดต่อสื่อสารทางโซเชียลพบรักจากการเดินทางทางไกลหรือการทำงานเป็นแบบแนวแนวนี้และไพ่ Hierophant อาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แนะนำนะครับหรือเป็นญาติกันแนะนำมาและไพ่ขึ้นมา The Lover เขาบอกว่าเขาเป็นคนรักที่คุณอาจจะต้องเปิดใจเข้าหาเขาเป็นคนรักที่คุณอาจต้องใช้เวลาในการคุยรู้จักกันนะครับเพราะ The Lover ใบนี้กับ Hierophant คือความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณก็ต้องคุยกับเขานะถ้าคุณจะ move on ไม่ใช่คุณ move on แต่คุณปิดใจคุณ move on แต่คุณเหมือนกับกระต่ายขาเดียวสองเหรียญสิบดาบ นะครับ move on แต่เหมือนกับสองเหรียญกับสิบดาบ move on แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะไปได้หรือเปล่า move on แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะไปแล้วเจ็บอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังเจ็บยังเสียใจยัง move on ไม่ได้อย่าฝืนใจตัวเองในการไปหาคนอื่นอย่าฝืนใจตัวเองในการคุยกับใครแต่มันก็น่าเสียดายนะที่ดวงคุณเนี่ยค่อนข้างจะเปิดเรื่องของความรักที่เจอเนื้อคู่แต่คุณยังกลัวอยู่หรือยังเจ็บยังเสียใจยังร้องไห้อกหักอยู่เลยก็อาจจะรอให้ผ่านพ้นปีนี้ไปก่อนก็ได้แล้วค่อยเริ่มต้นคุยกับใครที่คุณอยากจะรู้จัก นะครับเพราะคนรักของคุณเนี่ยเขามีการที่ช่วยเหลือปรึกษา สามารถเข้ามาในทางที่เหมือนกับปรึกษาช่วยเหลือหาทางออกและพบเจอความรักที่เหมือนกับ Hierophant การแนะนำการบอกกล่าวการปรึกษาการดูแลการค่อยๆคุยกันเพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณ move on ไม่ได้อะผมก็แนะนำว่าคุณยังไม่แน่ใจกับความรักครั้งใหม่กับคนคนใหม่เนี่ยหรือความรักที่คุณจะเจอเนื้อคู่เนี่ยก็แนะนำว่าสองเหรียญไงให้ลองคุยให้ลองศึกษาให้ลองให้ชัดเจนกับว่าเราไม่ได้ยืนกระต่ายขาเดียวแล้วนะเราไม่จะไม่หกล้มอีกแล้วนะแต่ไพ่ขึ้นมาสิบดาบเราต้องเคยหกล้มก่อนแหละก่อนจะลุกขึ้นยืนอย่างแข็งแกร่งเราต้องเคยร้องไห้เคยเจ็บปวดเคยเสียใจก่อนแหละก่อนที่จะลุกขึ้นยืนก่อนที่จะเหมือนกับเจอความรักที่ดีๆก่อนที่จะเหมือนกับมีความสุขกับความรักถ้าเกิดเราไม่เคยเจ็บเนี่ยวันนี้คุณอาจจะไม่เจอรักแท้ไม่เจอคนรักที่ดีๆเข้ามาหรือคนรักเก่าของคุณที่มีครอบครัวแต่งงานกันเนี่ยเขาคงไม่กลับมาดีกับคุณกลับมาแต่งงานกับคุณหรือกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งหรอกถ้าคุณไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจไม่เคย ทะเลาะกันนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภ นะครับในเดือนมิถุนายนว่า Four of Wands คือไพ่ของความรักที่บทสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยชาวราศีพฤษภขอทำนายเลยว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงมิถุนายนเดือนนี้ด้วยนะครับค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของการที่กลับมาคืนดีมีความสุขกับความรักเจอความรักที่มันดีๆเข้ามาการเป็นครอบครัวการกลับมาเป็นบุพเพสันนิวาสการกลับมาเป็นเหมือนกับความรักที่มันยิ่งใหญ่ความรักที่เป็นคู่ครองความรักที่เหมือนกับต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็คือรักแท้ความรักที่เหมือนกับจะนานกี่ปีมีจะมีอะไรก็ตามมันก็ไม่สามารถมาพังความรักของคุณได้ต่อให้จะถูกทำร้ายสักกี่ครั้งต่อให้เคยมีปัญหาหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีคนอื่นหรือทะเลาะอะไรกันก็ตามแต่ไม่มีอะไรหรอกที่จะทำลายความรักที่แท้จริงของคุณได้ถ้าคุณยังรักแท้ถ้าคุณจะรักแท้แก่กันถ้าคุณยังเชื่อมั่นในความรักและชาวราศีพฤษภกับคนที่คุณรักเนี่ยผมขอทำนายเลยว่าเขายังรักคุณอยู่เขายังรู้สึกว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดใครคนที่แต่งงานครอบครัวใครคนที่ดีกับเขาใครคนที่เป็นคู่รักใครคนที่เป็นเหมือนกับคนที่เข้าใจมีความสุขกันมาก่อนเคยรักกันมาก่อนเคยมีความรู้สึกดูแลห่วงใยกันมาก่อนก็คือชาวราศีพฤษภกับคน คนที่คุณที่รักกับคนที่คุณรักนั่นแหละนะครับขออภัยนะครับพูดผิด ไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีพฤษภว่า It away tea time ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะแนะนำชาวราศีพฤษภท่านถ้าเกิดไพ่ Oracle แนะนำนะใครที่คนรักยังทะเลาะกันอยู่ยังไม่กลับมายังนิ่งเงียบมีปัญหากันไปแล้วเขายังไม่กลับมาเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าปล่อยให้เวลามันเป็นผ่านไปแบบสบายๆอ่ะเหมือนกับเวลาน้ำชาอย่างเงี้ยอย่าไปร้องไห้อย่าไปเจ็บปวดอย่าไปเสียใจเพราะถ้าเกิดมันคือรักแท้จริงๆยังไงก็กลับมาแต่ต้องเสียดายอย่างหนึ่งนะที่เรารักเขามากที่เราดีกับเขามากที่เราพยายามทำสิ่งดีๆทุกอย่างแต่ถ้าเกิดเขาไม่เชื่อเราถ้าเกิดเขาคิดว่าเราไม่ดีไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเขาคิดว่าเราไม่ดีไม่สมศักดิ์ศรีกับเขาพอนะครับก็ปล่อยเขาไปเถอะสักวันเขาจะรู้ว่าใครคนที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่ด้วยและสบายใจมากที่สุดใครคือคนที่อยู่ด้วยและเตรียมข้าวเตรียมอาหารรักเขามากที่สุดก็คือชาวราศีพฤษภนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า it away tea time พยายามปล่อยให้เวลาเป็นเรื่องของความทรงจำดีๆให้แก่กันถ้าหากเราไม่เคยเจ็บไม่เคยเลิกกันไปไม่เคยนิ่งเงียบกันไปเนี่ยเราคงไม่รู้หรอกว่าเรารักกันมากแค่ไหน ว่าเราสองคนเนี่ย ผูกพันเคยมีดีๆต่อกันเนี่ยมากแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเวลามันจะช่วยเยียวยาชาวราศีพฤษภหลายๆท่านเลยให้เจ็บน้อยที่สุดนะครับถ้าสุดท้ายเขาบอกว่าเขาจะกลับมาแต่เขาไม่กลับมาหากันนะครับก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ